สนับสนุนโดยวุฒิศักดิ์คอสเมติก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ ไนน์เอ็นเตอร์เทน วีคเอน นะคะ พบกับดิฉันนันทกาวรวรรณิชานันท์ค่ะ วันนี้เราเจอกันนะคะ ตรงกับวันที่ สิบ ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญค่ะ และก็เป็นเวลาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคะ ที่ทางบริษัทอสมทจำกัดมหาชน จับมือกับองค์กรพันธมิตรค่ะ ร่วมกันจัดงานใหญ่ ก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานขึ้น ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ก็มีผู้ที่สนใจจำนวนมากค่ะ ทั้งศิลปินดาราที่มาร่วมงาน แล้วก็ประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะแล้วก็มีภาพบรรยากาศนะคะที่เกิดขึ้นที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มาฝากกันด้วย ติดตามชมได้จากพัตโตะเลยค่ะ
ขอบคุณครับ งานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เราเปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่ สิบโมงเช้าเลยนะครับ วันนี้ก็เช่นเดียวกันครับที่ผู้ชมเดินทางมาตั้งแต่เช้า เพื่อร่วมชมนิทรรศการ เก้า หมวดแห่งพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งแน่นอนครับว่าไฮไลท์หนึ่งอย่างก็คือ การเขียนใบโพธิ์ว่าคุณผู้ชมตั้งมั่นตั้งใจว่าจะทำปณิธานความดีอะไรบ้างนะครับ ส่วนของการแสดงกิจกรรมบนเวทีนะครับเราเริ่มต้นตั้งแต่ตอนบ่าย และตอนนี้ผมจะพาไปชมกันก่อนว่าเมื่อวานนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ นิทรรศการ เก้า หมวดแห่งพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ยังคงมีประสงค์นิกรชาวไทยเดินทางมาร่วมชมงานตลอดทั้งวันครับ เช่นเดียวกันกับเอมและโฟกัส ศิลปินจากค่าย True Fantasia ครับ ที่นอกจากจะร่วมชมนิทรรศการ ชื่นชมพระปรีชาสามารถ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแล้วนะครับ ยังไม่ลืมเขียนปณิธานความดีลงบนใบโพธิ์ทอง ซึ่งเปรียบดั่งคำมั่นที่จะเดินตามรอยพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าด้วย
คือคนอะไรจะจะเก่งทุกด้านขนาดนี้คือเราเราเราทำแค่อย่างสองอย่างบางทีเรายังแบบเฮ้ยเรายังทำไม่ได้ดีขนาดนั้นเลยแต่พระองค์ทรงแบบว่ามีพระอัจฉริยภาพคือทุกด้านเลยจริงๆครับ
ใช่ค่ะ เราเอ็มเชื่อว่าทุกๆคนบนแผ่นดินนี้เราทำบุญกันมาดีมากๆ ที่มีพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ของตนให้ดีที่สุดและเป็นคนดีค่ะ
ส่วนคุณป้าคนนี้ครับบอกว่าหลังทราบข่าวงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน จากช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ก็ตั้งใจเดินทางมาร่วมงานโดยเฉพาะเลยครับ พร้อมกับบอกเราว่าเคยได้รับเสด็จในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงงาน ซึ่งถือเป็นบุญอย่างมากนะครับที่ได้ชื่นชมพระบารมี วันนี้จึงตั้งใจเดินทางมาร่วมงาน เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ครับ
ตอนช่วงนั้นน่ะคลองแสนแสบน่ะมีปัญหาน้ำมีกลิ่นเหม็น ท่านเสด็จมาส่วนพระองค์เอง ไปดูคลองแสนแสบเองนะคะตรงนั้นแบบดีใจมากเลยที่ได้พบพระองค์ท่าน เพราะ ไม่เคยเห็นราชาองค์ใดที่ แบบ ทรงงานหนักแบบติดดินจริงๆเริ่มมาโดยพระองค์ เพียงลำพังเองนี่พี่เห็นกับสายตาตัวเองไม่มีใครบอก นี่พี่ก็เลยว่าแบบ ปลื้มท่านมากเลยรักท่านมาก รักรัก รักมาก หาที่เปรียบไม่ได้นะคะ
ซึ่งงานนี้นะครับประชาชนผู้มาร่วมงานยังได้รับปฏิทินพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์กลับบ้านไปเป็นของที่ระลึกอีกด้วยครับส่วนที่ลานประติมากรรมประวัติศาสตร์หน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ซึ่งมีการจัดฉายสารคดีเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าก็ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยจำนวนมากครับที่มาปักหลักรับชมและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณกันตลอดทั้งวันโดยยังมีการจัดฉายภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติในโครงการเทิดเกล้าเรื่องกฤษดาภินิหารเรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่ได้พบเจอเหตุการณ์ที่ทำให้พวกเขาได้รับรู้เรื่องราวพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผ่านฝีมือการแสดงของสรพงษ์ชาตรีว่านรัชชุรวมถึงอ้นอรรถพงศ์ที่มาร่วมพูดคุยถึงความประทับใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติเรื่องนี้ด้วยครับ
ผมอาจจะไม่ได้มีบุญบารมีมากพอที่จะได้มีโอกาสได้เห็นพระองค์ท่าน พระพักตร์พระองค์ท่านพระวรกายพระองค์ท่านด้วยตาผมเองแต่ว่าก็รู้สึกว่าตัวเองก็ยังโชคดีที่ได้มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดในเรื่องของพระราชกรณียกิจเรื่องเรื่องที่ผมแสดงเนี่ยสอนให้ถึงเรื่องของความสามัคคี หลายๆอย่างปัญหาหลายๆเรื่องเนี่ยมันติดขัดแล้วมันไม่สามารถไปต่อได้เพียงแค่ว่า เรา เรามัวแต่มานั่ง โฟกัสในเรื่องส่วนตัวของเรามากจนเกินไปได้ทรง เล็งเห็นแล้วก็มองในเรื่องภาพที่มันดูใหญ่ๆทำให้เห็นปัญหาในระดับที่ ที่ใหญ่ ทำให้ความรู้สึกว่า เราควรที่จะ นำสิ่งนี้เป็นแบบอย่าง
และนี่คือการแสดงจากสมาคมศิลปะเพื่อเยาวชนกรมส่งเสริมวัฒนธรรมครับที่พวกเขาอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงโดยโปงลางเครื่องดนตรีพื้นเมืองภาคอีสานเรียกว่าฟังไพเราะไปอีกแบบหนึ่งนะครับหลังจากที่พวกเราได้เคยฟังเพลงพระราชนิพนธ์ในแบบดั้งเดิมและสไตล์ตะวันตกกันมาเยอะแล้ว นั่นคือบรรยากาศของเมื่อวานนี้ครับส่วนวันนี้เองเช่นเดียวกันครับประชาชนยังคงเดินทางมาที่นี่อย่างต่อเนื่องเพราะกิจกรรมในช่วงบ่ายนั้นน่าสนใจเหลือเกินครับไม่ว่าจะเป็นการขับเสภาโดยชมรมโขนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมถึงการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ยูงทองซึ่งเป็นบทเพลงประจำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มาขับร้องและแสดงโดยวงดนตรีทียูแบนด์ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ครับ
ขอบคุณพระโตด้วยนะคะ วันนี้เวลาบ่ายสองโมงตรงค่ะ เราไปเจอกันที่งานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานนะคะ ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ และสำหรับสารคดีเทิดพระเกียรติชุดสายธารพระราชไมตรีคืนนี้ค่ะ หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินเยือนเกาะฮาวายนะคะลอสแองเจลิสรวมถึงกรุงวอชิงตันดีซีแล้ว พระองค์ท่านยังเสด็จไปเยือนสถานที่สำคัญต่างๆในนิวยอร์กอีกด้วยค่ะ เราไปดูภาพประทับใจที่เราคัดมาฝากคุณผู้ชมบางส่วนกันค่ะ
นี่คือบรรยากาศในวันชาติอเมริกา สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินถึงนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา และในวันรุ่งขึ้นชาวนิวยอร์กก็ได้จัดพิธีรับเสด็จอย่างสมพระเกียรติ โดยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบจอมทัพชุดขาว ประทับยืนอยู่ในรถยนต์พระที่นั่งเปิดประทุน และทรงโบกพระหัตถ์แก่ประชาชนตลอดเส้นทาง
King of Thailand becomes part of a picture he knows from the movies. King Bhumibol Adulyadej has seen Broadway ticker tape receptions in the newsreels, and he tells newsmen he's very excited to find one actually being given for him. Three quarters of a million New Yorkers follow his progress along the traditional route to City Hall. It's a swinging welcome for the jazz-loving thirty-two-year-old monarch.
มันก็เป็นสิ่งที่น่าแปลกนะว่าเมื่อยุคนั้นเนี่ยห้าสิบกว่าปีเนี่ยไทยเนี่ยยังไม่ได้เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกขนาดนี้หรอกก็เป็นประเทศเล็กๆในหลวงท่านเสด็จมาเนี่ยคนเกือบล้านเนี่ย มาร่วมรับเสด็จเนี่ย ผมว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ที่พิเศษมากๆว่า พระองค์ท่านต้องเป็นที่ยอมรับเห็นได้ชัดเลยแล้วก็ ทุกคนชื่นชมในพระบารมี นะชื่นชมในในพระปรีชาสามารถในการตอบคำถามใน ในเรื่องของของจริยวัตรที่งดงามนะครับอันนี้ก็อยากจะพูดเลยว่า หาไม่ได้อีกแล้ว
หลังจากเสด็จพระราชดำเนินเยือนสถานที่สำคัญต่างๆในนครนิวยอร์ก ทั้งตึก Empire State และตึกที่ทำการองค์การสหประชาชาติ ยังทรงประทับรถไฟใต้ดินด้วย ซึ่งนับเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกในโลกที่ประทับรถไฟใต้ดินในนิวยอร์ก จากนั้นองค์อัครศิลปินก็ทรงใช้ดนตรีเป็นเครื่องมือในการเชื่อมสัมพันธไมตรีระหว่างประเทศ โดยเสด็จพระราชดำเนินเยือนบ้านพักของนายเบนนี่กู๊ดแมน นักดนตรีแจ๊สระดับโลกที่ทรงโปรดผู้ได้ฉายาว่าเป็นราชาแห่งเพลงสวิงซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้ทรงคลาริเนตและอัลโตแซกโซโฟนร่วมกับนายเบนนี่กู๊ดแมน และนักดนตรีอีกหลายคนนานถึง สอง ชั่วโมง สร้างความประทับใจแก่ทุกคนรวมถึงเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ด้วย
มาร่วมเดินทางย้อนกาลเวลาชื่นชมพระบารมีกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับสารคดีเทิดพระเกียรติชุดสายธารพระราชไมตรีตอนความทรงจำในนิวยอร์กค่ะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ค่ะ ส่วนช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้าพัตโตจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงสืบต่อไปสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power Audace Color แชมพูปิดผมขาว
กลับมาช่วงนี้ได้เวลาของเฮฮาหน้ากองนะคะ วันนี้พระโตจะพาไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงสืบต่อไปค่ะ ที่ได้นักร้องแถวหน้าของเมืองไทย มาร่วมกันขับร้องเพลงนี้นะคะ เพื่อร่วมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงที่ผ่านมามีหนึ่งบทเพลงครับที่หลายๆคนได้มีโอกาสฟังและชมมิวสิกวิดีโอไปบ้างแล้วนะครับนั่นก็คือเพลงสืบต่อไปครับบทเพลงนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมของโครงการก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานครับเราได้ศิลปินรวมถึงชาวอสมทมาร่วมกันสร้างสรรค์เพลงนี้ขึ้นมาครับ รู้สึกที่รู้ว่าจะได้ร้องเพลงที่ชื่อว่าสืบต่อไป
ได้ฟังเนื้อเพลงแล้วก็ได้ฟังเมโลดี้ของเพลงก็รู้สึกซาบซึ้งมากน้ำตาไหลเลย ก็ความหมายดีมาก คือไม่ถามเลยว่าคิดจะได้ร้องท่อนไหน หรือจะไม่ได้ร้องอะไรเลย หรือว่าจะเป็นหมู่หรือจะแค่มายืนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอให้ได้มาร่วมด้วยเพื่อเพื่อพ่อของเรา ถึงแม้ว่าพวกเราจะ เศร้า แล้วก็หมดหมดแรงหมดหมดทุกอย่างไปพักหนึ่งแต่ว่า ด้วยด้วยสิ่งที่ท่านท่านได้สอนไว้นะคะ เราก็ลุกขึ้นมาแล้วก็สามัคคีแล้วก็แข็งแรงกว่าเดิม เราจะรักษาทุกปณิธาน ที่พ่อตั้งเอาไว้ แล้วเราก็จะทำดีต่อไปเพื่อพ่อ
อยากให้มีสักวัน พ่อยิ้มได้ อยากให้มีสักวัน พ่อหายห่วง
คือทุกครั้งที่มีโอกาสได้ร้องเพลงเกี่ยวกับพระองค์ท่านนะคะ เราจะหนึ่งเลยคือในฐานะคนไทยคนหนึ่งเราจะรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณมากๆนะคะ เราต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะคะ เพราะว่าพอพอพอคิดถึงท่านแล้วก็เดี๋ยวจะแอบ แอบ มีน้ำตาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยิ่งยิ่งเพลงเนี่ยพูดถึงบรรยายถึงว่าโอ้พระองค์ท่านทรงทำอะไรให้เรา มาตลอดเวลาเนี่ยนะคะเราเราก็ยิ่งซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่เรายังพอมีพอกินเพราะพระบารมี
มีโอกาสทั้งร้องด้วยแล้วก็อยู่ใน เอ็ม วี ของเราด้วย
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
คือรู้สึกเป็นเกียรติมาก ต้องขอขอบคุณมากๆเลยที่ชวนเต้นมาร้องนะคะ คือเต้นก็แบบ คือตื่นเต้นอ่ะ มันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยอะค่ะ คือแต่ละคำอะ ดีมาก คือแบบเต้นเห็นเต้นเห็นเนื้อเพลงแล้วแบบ เออ แต่ละคำมัน มันสื่อออกมา มันมีความหมายในทุกคำอะที่เต้นชอบเป็นประโยคคือ จะขอจำไว้ทุกความงามทุกความดีที่พ่อทำให้เราตลอดมา หลังจากนี้จะขอจะให้ต้องเหนื่อยล้า จะรักษาทุกปณิธานที่พ่อตั้งใจ คือนี่คือแบบจะรักษาสิ่งที่พ่อสร้างมาสิ่งที่ ทำให้เราและมันมันดีกับเราเองเราก็ทำทำต่อไปและสืบต่อไป
อยากให้พ่อพักกาย วางใจ ในสวง ลูกจะยืนและเดินให้พ่อภูมิใจ
ฝรั่งคนหนึ่งได้เข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารของพระองค์ท่านมาหลายปีนะครับ แล้วก็ที่ยิ่งแปลกกว่านั้นนะครับ ได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงในรัชกาลที่ เก้า พร้อมๆกับคนไทยใน หลายๆรุ่นหลายๆวัยนะครับ แล้วก็หลายๆวิชาชีพนะครับ ในแวดวงของสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแง่ของบันเทิงหรือจะเป็นข่าวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้ก็ภูมิใจมากเป็นหนึ่งฝรั่งในนั้นนะครับ แต่ว่าหัวใจผมผมเชื่อว่าไม่ต่างจากคนอื่นเลยนะครับ
พ่อเป็นแผ่นฟ้า เป็นพระของแผ่นดิน ที่เรายังพอมีพอกินเพราะพระบารมี
สองบุคคลสำคัญของเราครับ พี่หนึ่งพี่แม็กครับ ศิลปินก็ได้ขับร้อง ชาวไทยได้ฟังได้ดูไปแล้วพี่แม็กครับนั่นคือบทเพลงที่พี่ๆทั้งสองคนร่วมด้วยกันแต่งขึ้นมา
ครับ
ความรู้สึกที่เห็นพวกเขาได้ฟังได้ร้องตามได้เป็นยังไงครับ
ก็เอาความรู้สึกของผมผมรู้สึกว่าอ่าถ้ามันจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆแล้วกันนะครับที่ทำให้ทุกคนอ่าอยากจะสืบสานสิ่งดีๆที่ท่านทำไว้ไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ได้ที่ท่านพระองค์ท่านได้ได้ตรัสไว้ให้กับพวกเราได้สอนพวกเราไว้นั่นก็ถือว่างานเพลงของพวกเราสองคนเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วครับ
พ่อเป็นแผ่นฟ้า เป็นพระของแผ่นดิน ที่เรายังพอมีพอกินเพราะพระบารมี จะขอจำไว้ ทุกคุณงามทุกความดี ที่พ่อทำให้เราตลอดมา
สืบต่อไปคำสั้นๆง่ายๆจากชื่อเพลงเพลงนี้นี่แหละครับที่จะคอยย้ำเตือนพวกเราถึงสิ่งที่เราได้รับจากพระองค์ท่าน ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราจะต้องก้าวตามรอยพระองค์ท่านเท่านั้นนะครับแต่เรายังคงต้องสานต่อและส่งต่อให้กับลูกหลานคนรุ่นต่อๆไปเพื่อให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ท่านทรงทำไว้ได้คงอยู่สืบต่อไปครับ
ขอขอบคุณ Isuzu X Series Blue Power
ส่วนช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ายังมีข่าวน่าสนใจรออยู่ค่ะ
นี่คือบรรยากาศงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ที่มีผู้ร่วมงานเข้าชมคับคั่งทุกวันนับหมื่นคน ชมการแสดงสุดประทับใจ พูดคุยกับดารานักร้อง รับปฏิทินอันทรงคุณค่า ชมนิทรรศการและเขียนปณิธานบนใบโพแห่งความจงรักภักดี ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ ร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้โดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร บริษัทโอสถสภาจำกัด ดีแท็ก ผลิตภัณฑ์โรซ่า รถจักรยานยนต์ฮอนด้า และบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
ขอเชิญชวนอีกรอบนึงนะคะ วันนี้เวลาบ่ายสองโมงตรงค่ะ ไปเจอกันได้ที่งานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธาน ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะก็จะมีการแสดงรวมถึงกิจกรรมมากมายทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการขับเสภานะคะจากชมรมโขนธรรมศาสตร์ด้วย แล้วก็มีการอัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์ยุงทองค่ะ ขับร้องโดย ที ยู Band นะคะ มาร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์กันเยอะๆนะคะ ส่วนตอนนี้เรากลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ หลังจากที่วุ้นเส้นได้เปิดใจถึงเรื่องหย่ากับอดีตสามีชาคริตแย้มนามเมื่อวานนี้ พร้อมกับชี้แจงเรื่องมือที่สามที่ถูกโยงไปถึงนักแสดงสาวโบวี่อัฐมานะคะ วันนี้ก็ถึงคิวของโบวี่ค่ะ ออกโรงชี้แจงเรื่องนี้อย่างหมดเปลือกค่ะ ส่วนหมอเจี๊ยบก็ควงแฟนสาวน้องเดียค่ะ มาเปิดตัวในงานแต่งงานของอดีตคนเคยกิ๊กพอลลี่พอลลี่พรพรรณค่ะ
นอกจากคุณหมอสาวหล่อดีกรีอดีตนางสาวไทยเจี๊ยบ ลลนาจะโผล่มาร่วมแสดงความยินดีในงานแต่งของนักแสดงสาวพอลลี่ พรพรรณที่เคยเป็นข่าวกิ๊กกักกันอยู่พักใหญ่แต่จู่ๆกลับควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจเบนซ์รัฐพงษ์วัย สามสิบหก ปีวิวาหวานซะงั้นงานนี้หมอเจี๊ยบยังควงนักธุรกิจสาวชื่อเดียมาเปิดตัวว่ากำลังคบหาดูใจกันอยู่ด้วยละค่ะโดยเริ่มคุยกันตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมาและไม่ได้คาดหวังใดๆกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ขอให้เป็นเรื่องของอนาคตค่ะทั้งยังเผยอีกว่ามาร่วมยินดีในวันนี้ก็เพราะพอลลี่เป็นเพื่อนสนิทและไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ที่เธอไปแต่งงานเพราะพอลลี่พูดมานานแล้วว่าอยากเป็นเจ้าสาวค่ะ
เคยคุยกันอยู่แล้ว เพราะว่าตอนที่ที่แบบว่าพอลลี่เคยแนะนำเพื่อนคนหนึ่งให้รู้จักเขาเป็นรุ่นพี่ก็แบบบอกเจอกันสองเดือนก็แต่งอะไรเงี้ยก็คือระยะเวลาไม่จำเป็นก็เลยไม่ตกใจว่าเขาเจอคนที่ใช่ เป็นเพื่อนที่สนิทกันมากแล้วก็เห็นเขามีครอบครัวที่มีความสุขแล้วก็ดีใจค่ะก็ก็ดีใจที่เห็นเห็นเขามีวันนี้ เพราะว่าเขาก็ตอนสมัยก่อนก็พอพูดถึงเรื่องพวกนี้เขาบอกเขาอยากมีแต่งงานกับคนที่รักเขาจริง แล้วก็มีครอบครัวที่ดี แล้วก็วันนี้ก็เห็นเขาเป็นอย่างที่เขาต้องการก็ดีใจด้วย
ด้านสาวโบวี่ อัฐมาหลังจากไลฟ์เฟซบุ๊กชี้แจงข่าวเช้าเป็นมือที่สามทำชาคริตวุ้นเส้นเตียงหักไปเมื่อไม่นานมานี้ล่าสุดก็ออกมายืนยันความบริสุทธิ์ใจอีกครั้งว่าเธอกับพระเอกไม้เลื้อยไม่ได้ควงกันไปกินข้าวและมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกันแน่นอนค่ะแต่เพราะกระแสข่าวค่อนข้างแรงทำให้ไม่สบายใจและไม่อยากให้หลายคนเข้าใจผิดทั้งยังไม่มีโอกาสได้เจอนักข่าวจึงตัดสินใจชี้แจงผ่านไลฟ์เฟซบุ๊กส่วนที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าขณะไลฟ์ชี้แจงกลับมีสายตาล็อกแลกส่อพิรุธเจ้าตัวก็แจ้งเหตุผลแบบนี้ละค่ะ
เฮ้ยพูดตรงๆว่าโบก็ตื่นกล้องไลฟ์เหมือนกันนะเว้ย คือมันเป็นกล้องหน้า แล้วบางทีมองไปคือปกติปกติเวลาโบตอบสัมภาษณ์พี่นักข่าวโบก็ไม่มองเข้าไปในกล้องอย่างนี้นะ คือโบก็แบบมองตอบคิดอะมองหน้าพี่บ้างอะไรบ้างอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอนั้นแบบมองไปเห็นแต่หน้าตัวเองก็เริ่มแบบมันก็เหมือนมันคือมันมัน มันเหมือนมองทางอื่นมันจะโฟกัสได้มากกว่าว่าฉันจะพูดอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย คือเอาจริงๆโบพูดคนเดียวโบก็เลยไม่รู้ว่าโบจะพูดอะไร เออโบก็ว่าโบพูดครบแล้วนะนั่นก็คือเรียบเรียงมาแล้วนะว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่เราต้องพูดพูดพูดอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนภาพคู่หนุ่มคนใหม่ที่สาวโบวี่โพสต์ในอินสตาแกรมเจ้าตัวขออุบความสัมพันธ์ บอกเจอนักข่าวครั้งหน้าจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีค่ะ
หมดเวลาแล้วนะคะ วันนี้จะลากันด้วยเพลงพ่อของฉันขับร้องโดยลิเกเสียงหวานน้องวิวิรดาวงเทวันนะคะ ในงานก้าวตามพ่อสานต่อพระราชปณิธานค่ะ และพรุ่งนี้พบกันใหม่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ วันนี้ฝนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ยัง เสียใจอยู่ไม่หาย วันที่พ่อของฉันจากไป แล้วอีกไม่นานเท่าไร น้ำตาที่ไหล ไม่เคยแห้งไป สักที ดินฟ้า นั้นยังร้องไห้ น้ำตาคนไทยหลั่งไปทุกที ในหลวงที่เราจงรักภักดี